สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของสี่ท่ากระชับสัดส่วนเพียงแค่ท่าแพลงก์ก็กระชับได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าแพลงก์ ทำยังไงได้บ้างแล้วก็เอามาเล่นอะไรได้บ้างในส่วนของการกระชับนะครับวันนี้บอกเลยว่าได้ทั้งตัวแต่ว่าเราใช้ในส่วนของการทำแพลงก์เข้ามา challenge นะครับก็ทำท่าละสามสิบนาทีแต่ว่าก่อนอื่นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเซตท่าก่อนสำหรับใครที่มีปัญหาในส่วนของอาการบาดเจ็บที่ข้อมือปรับเป็นท่าง่ายทั้งหมดนะแล้วก็พยายามใช้ในส่วนของการวางศอกเพื่อช่วยลดน้ำหนักในส่วนของการกดลงไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของการแพลงก์เนี่ยเราทำอย่างไรได้บ้างในส่วนของการ กดน้ำหนักลงไปหรือว่ากดสะโพกลงไปในส่วนของการแพลงก์นะครับมาวิธีการเซตท่าแพลงก์ปกติที่เราเคยมีก็คือสองมุมคือแพลงก์แบบ เท้าแขนขึ้นมาแบบนี้ตั้งปลายเท้าหรือว่าในส่วนของการทำ elbow plank คือการวางลงแบบนี้นะครับมาพี่ดูจะปรับในส่วนของการทำแพลงก์อย่างไรให้ได้ในส่วนของทางร่างกายท่าแรกครับเป็นในส่วนของการทำแพลงก์บวก push up อ่า ชื่อก็น่าสนใจแล้วเนาะวิธีการครับก็คือ full plank หนึ่งทีนะครับให้ใช้ในส่วนของการ ทำ push up ลงไปหนึ่งครั้งนะครับวิดพื้นหนึ่งทีดันขึ้นมาแล้วก็สไลด์เป็นวางศอกแพลงก์ดันกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ให้วิดพื้นหนึ่งทีแบบนี้นะครับระวังในส่วนของข้อมือด้วยนะสำหรับใครที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็จังหวะที่เราลงไปแพลงเนี่ยให้เราสไลด์ในส่วนของแขนไปด้านหน้า นะครับแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้เอามือไปประสานกันแบบนี้ค้างไว้เล็กน้อยดันกลับขึ้นมาแล้วก็ค่อยลงไปแพลงใหม่นะครับได้แล้วนะหนึ่งท่านะครับในส่วนของการทำแพลงบวก push up ต่อไปครับเป็นในส่วนของการทำแพลงบวกในส่วนของช่วงสะโพกและต้นขาในส่วนการทำ leg raise หรือว่า leg up นะครับวิธีการก็คือปกติที่เราเคยเห็นอยู่แล้วท่านี้มันเป็น bird dog หรือว่าในส่วนของการทำการยกขาสังเกตดีๆนะครับว่าพี่หนูเซตในส่วนของการทำแพลงแบบ full plank แบบนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมามุมที่เรายกนะครับไม่สูงนะตั้งเท้ากับพื้นแบบนี้ให้ใช้ในส่วนของการยกสะโพก เพราะว่าท่านี้มันเริ่มมาจากการทำท่าแพลงก่อนแล้วก็ออกแรงที่บริเวณก้นและต้นขายกให้ ต่อเนื่องแต่ว่าโฟกัสที่ต้นขา แล้วก็ก้นออกแรงมากกว่าการใช้ในส่วนของการยกส้นเท้าขึ้นนะครับแต่ว่าท่านี้เราควร ทำทั้งสองข้าง นะครับทำทั้งสองข้างนะวิธีการของมันก็คือให้ใช้ในส่วนของการ เหยียดขาไปก่อนกดสะโพกแล้วก็ใช้ในส่วนของการยกส้นเท้าขึ้นนะครับแล้วก็ออกแรงยกที่บริเวณก้นและต้นขาด้านหลังแต่ว่าต่อเนื่องมาจากท่าแพลงอ่าได้แล้วนะครับกระชับในส่วนของสะโพกและ ก้น โอเคสองท่าเมื่อกี้หน้าอกได้ขาได้หน้าอกแล้วต่อไปครับในส่วนของการทำแพลงแต่ว่าได้ในส่วนของด้านข้างลำตัววิธีการก็คือการทำ side plank นะครับแต่ว่าได้หน้าท้องและสะโพกเข้ามาทำอย่างไรในส่วนของการทำ plank แล้วก็บวกในส่วนของการทำ up down ซ้ายด้านข้างวิธีการวางศอกปกติครับแล้วก็ให้ใช้ปลายเท้าชี้ไปด้านข้างแบบนี้ ให้ขนานกันนะแล้วก็ใช้ในส่วนของมือนะครับจับที่บริเวณสะโพกแล้วก็เอวไว้ยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำ up down ด้านข้างซ้ายขึ้น แล้วก็ลงอ่าแพลงเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มมุมเข้ามาด้วยการใช้เอวด้านข้างแล้วก็สะโพกเหมือนเดิมครับอย่าลืมว่าทำทั้งสองข้างข้อควรระวังสำหรับท่านี้คือข้อศอกที่วางกับในส่วนของเบาะแล้วก็ข้อมือพยายามไม่ทิ้งน้ำหนักที่บริเวณข้อศอกแล้วก็สไลด์เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็บาดเจ็บได้แล้วก็ทำทั้งสองข้างด้วยผ่านไปแล้วทั้งหมดสามท่า ท่าต่อไปครับในส่วนของเหลืออีกหนึ่งส่วนของเรานั่นเองคือบริเวณ หลังส่วนล่างของเราหรือว่าหลังทั้งหมดแพลงบวกกับซูเปอร์แมน อย่างไรเหมือนเราทำท่ากระโดดร่มนะครับก็คือวิธีการทำก็คือให้เซตท่า แพลงก่อนนะครับแล้วก็ให้ใช้ในส่วนของการนอนแล้วก็ยกขึ้น ดันตัวกลับขึ้นมาแพลงอ่าท่านี้น่าสนใจสำหรับใครที่อยากทำแต่ว่าทำไม่ถูกนะครับลักษณะคล้ายๆกระโดดร่มลงมานะครับแพลงแบบนี้แล้วก็วางตัวลงทิ้งลงไปเลยแล้วก็ยกขึ้นมาลอยวาง ดันตัวขึ้นอย่างนี้ครับ ทิ้งลงไปเลย แล้วก็ยกลอยอ่า น่าสนใจนะท่านี้ข้อควรระวังสำหรับในส่วนของการจังหวะที่เราวางลงไปครับ ให้แนบลงไปก่อนนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ยจังหวะที่เรายกขากับยกศอกเนี่ยพยายามดึงศอกด้านหลังสะบักบีบยกหลังให้ลอยขึ้นแต่มุมไม่ต้องสูงนะออกแรงยก ขาให้ระดับจริงๆมันใช้ในส่วนของความรู้สึกว่ามันสูงแค่ไม่เกินศีรษะเราแล้วก็ศอกเนี่ยบีบสะบักเข้าไป โอเค ได้แล้วทั้งหมดสี่ท่ารู้สึกเลยแหละทั้งตัวแล้วก็ มีความ challenge ด้วยการเอา plank มาทำอย่างไรให้ ได้ทั้งตัวครับพร้อมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทำท่าละสามสิบวินาที push up บวก plank ท่าแรก พร้อมแล้วเริ่มครับ
Leaves are turning brown. I'm still looking for you. Snow is falling down. I'm still searching for you.
โอเคท่าที่สองครับเซตในส่วนของการทำแพลงอ่าค้างไว้ก่อนระวังข้อมือนะแล้วก็ เริ่มทีละข้างนะครับข้างละสามสิบวินะในส่วนของการกดสะโพกลงเล็กน้อยยืดอกขึ้นพร้อมแล้วเริ่มครับ ออกแรงที่บริเวณต้นขาและก้นพยายามตั้งปลายเท้ากับพื้นอีกข้างหนึ่งไว้นะครับแล้วก็หน้ามองตรงระดับสายตาของเรานะ ถ้าเรายกขาสูงเกินไปนะครับจะรู้สึกขาข้างที่เรายกแต่ถ้าเกิดว่าเรายกมุมที่ถูกต้องขาข้างที่เราไม่ได้ยกจะเกร็งในส่วนของก้น และในส่วนของต้นขาด้านหลังมากกว่าครับ หายใจลึกๆแล้วก็พยายามเกร็งในส่วนของหน้าท้องโอเค ต่อไปครับเปลี่ยนข้างเซตท่านะครับเหยียดเท้าไปก่อนยืดในส่วนของลำตัวขึ้นเกร็งหน้าท้องพร้อมแล้วไปครับ หายใจเข้าและหายใจออกปกติครับพยายามไม่กั้นหายใจนะครับในส่วนของการบริหารที่มีการออกแรงโดยการเป็นแบบการเกร็งค้างหรือว่าในส่วนของการใช้น้ำหนักตัว เป็น body weight นะครับ รู้สึกเลยแหละว่าตอนนี้ก้นด้านขวากำลังจะเป็นตะคริวครับ โอเค อ่าต่อไปครับในส่วนของท่าที่สามของเราครับเป็นด้านข้าง up และ down side plank แนะนำนะครับว่าการทำเป็นแบบ easy หรือว่าการทำแบบ side plank แบบง่ายก็ทำได้เหมือนกันไม่ได้จำเป็นต้องทำท่ายากนะพร้อมแล้วไปครับ โอเคเปลี่ยนข้างครับ เดี๋ยวสะโพกและเอวไม่เท่ากันนะครับโอเคเซตท่าพร้อมแล้ว เริ่มครับ โอเค ท่าสุดท้ายครับอีกหนึ่งท่า อย่าลืมนะจังหวะที่เราลงไปในส่วนของการทำ back extension หรือว่ากระโดดร่มขึ้นมาทิ้งลงไปทั้งตัวเลยนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
Snow is falling down. I'm still searching for you. Never thought it through. Always thought it would be me and you. I never really thought it through.
But I won't stop searching for you.
ว้าว สุดยอดไปเลยครับ โอเค ค่อยๆลุกช้าๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีอาการเวียนศีรษะก็อย่าเพิ่งลุกเร็วนะ แล้วก็ค่อยๆจิบน้ำเบาๆครับ เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของสีท่า แค่ท่าแพลงนะครับ เอามาปรับในส่วนของท่าออกกำลังกายก็รู้สึกว่าได้ครบทั้งตัวสำหรับใครที่ติดปัญหาหรือว่าทำท่าไหนไม่ได้นะครับ ยังไงก็ลองส่งการบ้านมาให้พี่หนุ่มแนะนำเพิ่มเติมแล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้านะครับ จะเป็นในส่วนของการนำเอา ท่าหลักมาปรับใช้กับท่าพื้นฐานหรือว่าท่าที่แบบเพิ่ม option ได้ส่วนไหนเพิ่มเติมครับ ยังไงก็วันนี้พี่หนุ่ยต้องขอบคุณในส่วนของสถานที่สวยๆนะครับ ในส่วนของ Leader Performance and Wellness ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อในส่วนของการถ่ายทำวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หนุ่ยด้วย แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ